สวัสดีครับ ชีวิตของคนเกษียณนี่ กินเพื่ออยู่จริงๆ ตื่นมาก็ต้องหาเรื่องทำกินนะครับ บะหมี่เกี๊ยวอีกแล้ววันนี้ เมื่อวานก็บะหมี่เกี๊ยว วันนี้ก็เกี๊ยวบะหมี่ ทำเมนู บะหมี่เมื่อไหร่นี่กินได้ทุกมื้อครับ กินได้ทุกวัน นะ ถ้าให้อร่อยเส้นต้องเอาของบะหมี่เซียงจังหวัดกำแพงเพชร แต่วันนี้ ซื้อเส้นบะหมี่แผ่นเกี๊ยวทั่วไป นะก็ทำที่กำแพงเพชรแต่ไม่ใช่บะหมี่เซียงนี่แหละนะครับ เส้นเขาก็จะโรยแป้งกันมันติด แต่ของบะหมี่เซียงนี่เขาไม่มีแป้งติด นะฮะไม่โรยแป้ง นะครับดังนั้นก่อนจะลวกเส้นเนี่ยต้อง นะเอาไปล้างน้ำก่อนนะครับ วันนี้ ซ้ำอีกหนึ่งวัน นะพรุ่งนี้จะซ้ำหรือเปล่าต้องคอยดูเนาะ ครัววันนี้นี่อากาศก็เย็นสบายอยู่ข้างล่าง นะกลางร่ม กัน ฝนกันน้ำข้างบนสักนิดหนึ่ง นะฮะส่วนอื่นก็เป็นสแลนมุงกันใบไม้มันตก คนชอบเนาะ มันก็กินได้ทุกมื้อแหละ นะครับ กินมาตั้งแต่นู่นมัธยมอยู่กำแพงเพชรนี่เรียนหนังสือจนจบ เนี่ยไปเรียนต่อนครสวรรค์ก็ไม่ได้กินละอยู่ไกล แต่กลับมาทีไรก็ต้องมานั่งกินบะหมี่เซียงกัน นะครับ หรือบางคนรู้จักในนามของบะหมี่ชากังราว นะบะหมี่เซียงนี่เป็นลูกคนน้อง นะครับถ้าบะหมี่ชากังราวเป็นลูกคนพี่ นะครับก็ยังขายอยู่ใกล้ๆกันแหละครับเข้าไปในตัวเมืองก็จะเห็น นะฮะแบ่งเส้นเข้ามานี่ก็จะนั่งกินกันอยู่อย่างนี้แหละเดี๋ยวกินบะหมี่ทั่วไปกันก่อน รสชาติจะ ไม่ถูกปากเท่าไหร่นักแต่ก็ กินได้นะฮะกินได้เดี๋ยวเข้าเมืองทีไรก็ต้องแบ่งซื้อมาอย่างละ1 กิโล นะบะหมี่1 กิโลนะแผ่นแก้ว1 กิโล นะครับ มี ไฮไลท์นะครับแคบหมู